สวัสดีครับทุกคน อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมครับ วันนี้นะตามสัญญานะ เพราะว่า <coughs> เมื่อคืนได้ลงรูปของมีดพระขรรค์หลวงพ่อเดิม ให้ทุกคนได้ชมกันบ้างแล้วใน YouTube วันนี้ก็เลยจะมาไลฟ์ ถ่ายวิดีโอนะครับ ให้ทุกคนได้รับชม ความงดงามของมีดพระขรรค์หลวงพ่อเดิมยุคต้นๆเล่มนี้อีกสักรอบหนึ่ง เป็นด้ามงาฝักไม้ ความยาว 7 นิ้ว ใบ 4 นิ้วนะครับ สวยงามมากทุกคนดูรอยแตกลายงาของเขาสิครับ อันนี้เป็นร่องรอยธรรมชาตินะ ไม่ได้เกิดจาก การตั้งใจเพื่อให้เกิดความเก่า เป็นร่องรอยที่ ธรรมชาติสร้างมา เป็นร่องรอยของกาลเวลา และงาเล่มนี้สวยมาก เป็นสีฉ่ำเหมือนน้ำผึ้งเลย กันเขานะครับก็เป็นทองแดง มีดพระขรรค์เล่มนี้ก็จะเป็นมีดที่เป็นศิลปะที่อยู่ในช่วงยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิม ความยาวก็จะ อยู่ที่เกือบ100 ปีได้ กันตรงนี้ก็รัด ทองแดงให้ แล้วก็ตรงนี้มีเชือกด้วยครับ ดำงาฝักไม้ความยาวจะอยู่ที่ 7 นิ้วใบ 4 นิ้ว เก่าแก่สวยงามมาก เดี๋ยวมาชม ตรงบริเวณใบมีดนะครับ ตรงใบมีด 4 นิ้วของเขาเนี่ยก็จะสลัก อักขระยันต์ ไว้อย่างชัดเจนแล้วก็สวยงาม ใครที่กำลังตามหามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบที่แตกต่างออกไปจากที่เราเคยพบเจอก็ แนะนำมีดพระขรรค์เล่มนี้ เพราะว่า เป็นมีดที่มีความเก่าแก่แล้วก็หาได้ยากกว่ามีดทรงอื่นๆทั่วไปของหลวงพ่อเดิมพอสมควร สวยงามมากๆ เป็นด้ามงาด้วย งานี่ ต้องบอกก็ว่า เป็นสิ่งที่มีราคามาตั้งแต่สมัยก่อนนู้นแล้ว เพราะฉะนั้นเล่มนี้ได้แค่งาสวยๆเล่มนี้ไปก็สุดยอดแล้วครับทุกคน ต้องบอกเลยว่า มีดเล่มนี้ มีความสวยงาม มีความหายากนะครับ แล้วก็มีรูปแบบที่สวยงามแปลกตาออกไป แตกต่างจากมีดเล่มอื่นพอสมควร ตอนนี้ก็ได้มีเล่มเดียวนะครับ เป็นของพี่สาวผมก็ได้นำมาไลฟ์ให้ทุกท่านได้รับชมความงดงามกัน แบบเบื้องต้นนะครับ เพราะว่า ตัวจริงของเขาเนี่ยจะสวยกว่าในรูปเยอะเลย อักขระลวดลายอะไรก็ชัดเจนนะครับ ใครที่ชอบมีดทรงแปลกๆแบบเนี้ยผมแนะนำเล่มนี้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้ มีดพระขรรค์หลวงพ่อเดิมจัดเป็นมีดยุคต้นๆของท่าน ศิลปะสไตล์ชาวบ้าน เก่าแก่สวยงามเข้มขลังไม่ได้แตกต่างจากมีดหมอรูปแบบอื่นๆเลย น่าเก็บน่าสะสมอย่างยิ่งนะครับ ท่านใดชอบสนใจหรืออยากได้รูปภาพเพิ่มเติมที่ชัดๆสวยๆนะ ก็ให้แอดไลน์มาคุยกันเลยครับ รายละเอียดผมจะแจ้งไว้ที่ใต้คลิป วันนี้อากาศก็แดดดีนะครับ แต่ว่าตรงที่ผมมาถ่ายเนี่ยเหมือนจะเป็นแสงสะท้อนค่อนข้างเยอะ ยังไงถ้าดูไม่แล้วไม่ชัดนะครับ หรืออยากได้รูปที่ชัดๆกว่านี้ก็รบกวนแอดมาทางไลน์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขอรูปภาพเพิ่มเติมหรือการถามราคาก็ขอร้องว่าให้โทรมาหรือไลน์มาจะดีที่สุด เพราะว่าถ้าเรามาถามกันใน YouTube มันไม่รู้เรื่องอะครับ เพราะว่า YouTube บางทีผมพิมพ์ตอบกลับไปหรือแจ้งไป YouTube ก็ไม่ค่อยแจ้งเตือน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันดูไม่เป็นส่วนตัวด้วย ยังไงก็ไลน์มานะ หรือโทรมาสอบถามกันก็ได้นะครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมต้องกราบขอบพระคุณทุกคนทุกกำลังใจที่ทุกท่านมีให้กันเรื่อยมาตลอดนะครับ หากคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆมีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับ